สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรงสนใจโทร 090-089-9994
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์นะเห็นอยู่ตรงหน้าผลิตภัณฑ์นี้ขายดีมากๆเลยเมื่อวานกวาดไปอีก50กระปุกเลยทีเดียวนะฮะสำหรับหลิงคอดี้นะฮะผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพนะเขาบอกว่า5กระปุกนี้มาสคาร่าซื้อนะ
โอ้โห เอาซื้อไปเลยเหรอแม่
มาสคาร่าบอกว่าพูดทุกวันอยากได้อยากทานเพราะว่าสารสกัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่านะเห็ดหลินจือแล้วก็ส้มสีแดงเนี่ย
โอ้โอ้ อืม
มาสคาร่าบอกว่าเฮ้ยมันโอเคเลยมันเป็นสารสกัดที่มหัศจรรย์มากๆเลย
อ่า
บำรุงสุขภาพนะทำให้คุณแข็งแรงจากภายในนะหลายคนไม่เชื่อแต่หลายคนก็ซื้อไปรับประทานแล้วก็รู้สึกว่าผลตอบรับเนี่ยออกมาดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะวันนี้มาอีกรอบหนึ่งแล้วคุณผู้ชมพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ อืม ค่ะปกติ 1 กระปุกมี 30 แคปซูลราคาอยู่ที่ 2,500 บาท แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย 2 กระปุกลดพิเศษเหลือ 3,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่ 090-089-9994 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 090-089-9994 ค่ะ
เปิ้ลหัทยาเผยภาพสุดท้ายคู่ชีวิตนะครับพระเอกนะพี่ตั้ว ศรัณยูนะฮะจะรักเธอไปตลอดนะฮะ
ค่ะก็หลังจากข่าวการเสียชีวิตของพี่ตั้ว ศรัณยูนะคะด้วยในวัย 59 ปีที่ก็จากไปด้วยโรคมะเร็งตับนะคะก็มีหลายสื่อที่ก็พยายามไปค้นหาข้อมูลย้อนหลังเส้นทางความรักของพี่ตั้วแล้วก็ภรรยาพี่เปิ้ลหัทยาคือถ้าย้อนไปเนี่ยเมื่อปี 2537 เมื่อ 26 ปีที่แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่ตัดสินใจแต่งงานแล้วก็มีชีวิตคู่ร่วมกันนะคะตอนนั้นพี่เปิ้ลกับพี่ตั้วเองก็มีการควงกันไปเปิดใจที่รายการสี่ทุ่มสแควร์รายการนี้นานมากแล้วใช่ไหมอ๋อ
นานแล้วค่ะคุณวิทยวัฒน์สุนทรคุณวิทยวัฒน์นะเป็นพิธีกรแต่ไม่แน่ใจว่า27ปีที่แล้วเนี่ยออกอากาศทางช่อง7หรือช่อง7นะฮะเมื่อก่อนอยู่ช่อง 7ค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืมค่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่พี่ตัวแล้วก็พี่เปิ้ลไปก็มีการไปเปิดใจนะคะชีวิตหลังแต่งงานแล้วก็มีการเปิดข้อความเป็นจดหมายที่พี่ตัวเนี่ยนะคะมีการเขียนให้กับพี่เปิ้ลแล้วก็ในจดหมายเนี่ยมีการเขียนเอาไว้นะคะบอกว่าเปิ้ลนานเหลือเกินกว่าชีวิตฉันจะเดินมาเจอเธอในวันนี้แม้เวลาจะเดินหนีไปอีกเป็นแสนนานจวบจนนิรันดร์กาลก็ไม่มีวันที่ฉันจะลืมรักเธอรักเธอที่สุดนะคะอันนี้เนี่ยพี่ตัวก็มีการเขียนบันทึกเอาไว้นะคะเมื่อตั้งแต่ปี 2537 ก็ถือว่าเป็นคู่ที่คบกันมาอย่างยาวนาน 26 ปี แล้วก็มีลูกสาวฝาแฝดนะคะ แล้วก็จับมือกันผ่านอุปสรรคต่างๆ จนมาถึงวันนี้จนวันนี้ที่พี่ตัวก็ได้มีการจากไปค่ะ
นะฮะพี่แอมสาวรักษ์อดีตแฟนนะฮะ
อืม
จะแต่งกันแล้วแล้วก็ถอนมั่นกันนะฮะโพสต์ภาพลาตั้ว
อ๋อ
ศรัณยูนะเผยบทสนทนาสุดท้ายไม่มีอะไรค้างคาใจแล้ว
ค่ะสำหรับพี่แอมเสาวลักษณ์นะคะก็ได้มีการเขียนข้อความนะคะถึงพี่ตัวเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเหมือนกันซึ่งพี่แอมเสาวลักษณ์ได้มีการโพสต์ใน IG เป็นข้อความบอกว่าเรียนรู้เกิดแก่เจ็บตายอยากหรือไม่อยากก็ต้องเรียนทุกคนไปดีใจที่สุดท้ายบทสนทนาระหว่างเพื่อนมนุษย์สองคนคือบทสนทนาที่ดีงามมันดีมากจริงๆไม่มีอะไรค้างคาใจ ไม่มีเวรกรรมไม่ดีต่อกันและกัน นอนพักให้สบายนะ ไปที่สวยๆ จะคิดให้ได้ว่าที่สุดแล้วเราทุกคนก็ต้องไปเหมือนเหมือนกันหมด นอกจากนี้นะคะ ในข้อความที่พี่แอมได้มีการเขียนในโพสต์นี้ก็มีการได้พูดถึงนะคะ พี่เปิ้ลหัทยาด้วยมีการแท็กพี่เปิ้ลนะคะ แล้วก็ลูกสาวทั้งสองคนของพี่ตัวด้วย พี่แอมเนี่ยก็มีการเขียนบอกนะคะว่าส่งกอดไปถึงพี่เปิ้ลแล้วก็หลานหนุนกับหนัง ขอให้ภูมิใจได้ว่าคุณพ่อเป็นคนที่ดีจิตใจดีที่น่าภูมิใจคนหนึ่งเลย
นะฮะตั๊กบงกชโพสต์ถึงตั้ว ศรัณยูนะเป็นเกียรติที่ได้ใช้ชีวิตได้ร่วมงานกับพี่ตั้วค่ะ
ค่ะก็มีดารานักแสดงหลายคนนะคะที่ออกมาแสดงความไว้อาลัยกับพี่ตั้ว ศรัณยูหนึ่งในนั้นก็คือคุณตั๊กบงกชด้วยนะคะเป็นหนึ่งนักแสดงที่ได้ร่วมงานกับพี่ตั้วแล้วก็ได้ออกมาโพสต์ IG ถึงพี่ชายแล้วก็ครูเป็นครั้งสุดท้าย โดยคุณตั๊กบงกชนะคะได้มีการโพสต์บอกว่าตั๊กรู้สึกเสียใจมากจนพูดอะไรไม่ออก สิ่งที่เกิดขึ้นมันรวดเร็วมากพี่ตั้วเป็นทั้งพี่ชายแล้วก็ครูแล้วก็นักแสดงที่มีความรักในอาชีพของการแสดง ไม่ใช่แค่อาชีพ แต่เป็นทั้งชีวิตของพี่ตั้วเท่าที่ตั๊กเคยร่วมงานกับพี่ตั้วการทำงานกับพี่ตั้วไม่เคยทำให้ตั๊กไม่อยากไปกองถ่ายเลย เพราะทุกครั้งพี่ชายคนนี้ในเกียรตินักแสดง และมีอารมณ์ขันสนุกในการทำงานนะคะ แล้วก็ตั๊กดีใจถือเป็นเกียรติในชีวิต รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับครูแห่งการแสดงอย่างพี่ตั้ว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่ตั้วอย่างสุดซึ้งค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะก็เป็นการจากไปนะคุณผู้ชมและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็ยังเป็นข่าวที่ตอนนี้เนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งทุกเล่มนะฮะและก็ทุกเพจด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับศรัณยูวงศ์กระจ่างนะฮะก็เดี๋ยวท้ายประมาณเบรก4ใช่ไหมเบรก4 นั้นเราจะรวมนะฮะรวมหลายๆสิ่งนางเอกนะละครของพี่ตัวมาให้ชมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องขอขอบคุณหลิงคอดี้ครับ
ใช่ค่ะ นางเอกด้วย ค่ะ วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลยนะคะ 1 กระปุกมี 30 แคปซูล ราคา 2,500 บาท แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลยค่ะ 2 กระปุกลดพิเศษเหลือ 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่ 090-089-9994 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 090-089-9994 ค่ะ
นะฮะมาแล้วนะโมเมนต์หวานกันมาลีนะฮะหลังคืนดีกันนะฮะหลายคนบอกว่าอิจฉามากเลยนะรายละเอียดจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ